ต่อโต๊ะ5ค่ะ
วันนี้แม่แดงพาหนูดีมาโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น จริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ยหนูดีมีหมอนัดอุดฟันใช่ไหมคะลูก หมอนัดอุดฟัน2ซี่
วันนี้ชื่อรับประกวดนะคะเด็กชายสุพนาทีวัฒน์สุพนาทีวัฒน์ติดต่อรับประกวดค่ะ
พอมาถึงโรงพยาบาล ปวดท้องกระทันหันใช่ไหมปวดท้องกระทันหันหมอก็เลยไม่อุดให้หมอกลัวอ้วกกลัวอาเจียนแล้วเดี๋ยวติดเชื้อ ใช่ไหมคะเพราะว่าต้องอ้าปากนาน คุณหมอก็เลยกลัวอ้วกแล้วก็ไหลย้อนลงไปในกระเพาะอาหารแล้วเดี๋ยวจะติดเชื้อ คุณหมอก็เลยไม่อุดให้หมอก็เลยนัดอีกทีหนึ่งวันพุธหน้า แล้วบอกให้หนูดี มาหาหมอเด็กเพื่อตรวจดูท้องเพราะหนูดีปวดท้องมาก ใช่ไหมปวดท้องมาก วันนี้คนเยอะคนเยอะมากคนนั่งรอเยอะมากเลยเห็นไหม
ติดต่อโต๊ะ5นะคะเด็กชายณัฐดนัยพลโคตร
อันนี้อยู่หน้าห้องเด็กหน้าห้องเด็ก ใช่ไหมคะปวดท้องมาก รู้สึกยังไงปวดแล้วอ้วก
เด็กชายวีรพัฒน์แสงบุราณเด็กหญิงสุทัศนีพันโกศล
รู้สึกปวดท้อง
เด็กหญิงภัทรธิดา
แล้วก็มีอาเจียน
ภาภูมิสารประกวดค่ะ
ใช่ไหม มีอาเจียนอ้วก ใช่ไหมคะ ปวดท้องแล้วก็อ้วกใช่ไหมคะ อะไรคะลูกอ๋อมองตรงนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาหาหมอหมอมาบ่ายสอง หมอมาบ่ายสองต้องรอหาหมอให้หมอตรวจดูเพราะว่า อาการก็คือเหมือนอาหารไม่ย่อยไม่ใช่อาหารเป็นพิษนะเหมือนอาหารไม่ย่อย เสร็จแล้ว พอกินข้าวได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหนูก็อ้วกใช่ไหมคะอ้วกมามีแต่เสมหะ เสมหะเต็มเลยเสลดเต็มเลยในอ้วกอะมีแต่เสลดแล้วก็มีอาหารนิดหน่อยเหมือนอาหารไม่ย่อยอ่ะ เป็นมา2 วันละวันนี้วันที่3ใช่ไหมคะลูกวันนี้วันที่3คุณแม่ก็เลย ลองพามาหาหมอดูใช่ไหมคะ มีใครเป็นอาการแบบนี้บ้างบอกหนูดีหน่อย อาการแบบนี้เขาเรียกอะไรโรคกระเพาะไหม หรือว่าโรคอะไรอาหารไม่ย่อยอาหารเป็นพิษ ใช่ว่าอาหารเป็นพิษก็ไม่ใช่นะไม่ได้ปวดบิดๆใช่ไหมปวดบิดๆไหม ปวดยังไงลูก ปวดแบบไหน
ปวดเหมือนมีคนกด
ปวดเหมือนมีคนกดท้องเหรอ ปวดแล้วเวลามันจะอ้วกมันมีอาการยังไง
ปวดท้องมากแล้วก็อ้วก
น้ำลายแตกน้ำลายสอเขาเรียกน้ำลายสอออกมาเยอะใช่ไหม แล้วก็อ้วกใช่ไหม ดูสิคนเยอะแยะเลย เดี๋ยวรอฟังคุณหมอว่าคุณหมอจะว่ายังไง โอเค
บ๊ายบาย